วันนี้เราจะมาดำน้ำที่พัทยากับเรือ Scuba Grace โดยบริหารโดย Dive Venture นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่นี่ก่อนเลยนะครับ นี่ในแพ็กเกจนะมันจะรวมนี่นะฮะ เรามาจอดที่นี่ นะครับ ที่จอดรถก็อยู่ตรงหลังอาคารจอดรถของเทศบาลนะครับ เนี่ยฮะ แต่เราไม่ได้จอดที่อาคารนะ Dive Venture เขาจัดที่จอดรถให้ที่นี่เลย นะครับ ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจถูกดี จากที่จอดรถนะครับ เราก็ เดินไปตามทางตอนนี้อยู่ในช่วงของ โควิด นะครับ โอ้โห เงียบฉี่เลย นะครับก็เดินไปแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจจะมาดำน้ำพัทยา ก็ ติดต่อมาได้ฮะ คอมเมนต์ถามมาเลย ว่ามายังไงอะไร ตอนนี้พัทยาเปิดแล้วสามารถดำน้ำได้นะครับ แต่ยังขึ้นเกาะไม่ได้นะครับ เกาะลุงเกาะล้านไปไม่ได้ เราก็สามารถมาดำน้ำสกูบ้าได้นะครับ snorkeling ก็พอได้ แต่อาจจะต้องรวมคนมาหน่อยนะครับ เพราะว่า แบบเป็นลายหัวเขาไม่มี ครับ นี่เราก็เดินมา จากลานจอดรถเดินมาประมาณสัก5 นาทีแล้วกันเผื่อๆก็มาถึงตรง บริเวณที่ทำการของ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เนื่องจากในส่วนของโควิด เขาก็เลยจะต้อง รวมกันครับ แต่ก่อนนี่ เรามาลงของปุ๊บนะ <coughs> พอเรามาลงของปุ๊บเราก็เดินเข้าไปเลย แต่ตั้งแต่โควิดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีมาตรการนิดหนึ่งนะครับ เราต้องมานับคนรวมนะครับ แหลมบาลีไฮอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงเนี้ยฮะป้ายพัทยาแดงๆนี่ นะครับ ไป ตามนี้นะครับ เราก็มารวมพลอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยในคณะเราอยู่นี่นะครับ คณะอยู่นี่ ไปได้ยังครับ ครับครับ ไป ตรงนี้ครับ นี่ ครบแล้วนะครับ ก็เนี่ยนับนะ ไอ้มิ้นนับดิ รวมตัวเธอด้วยลงกี่คน นะครับ นี่ โอ้โห พอฉีดวัคซีนปุ๊บหน้าสวยเลยครับ ตอนแรกๆเขาจะดูไม่ค่อยได้ไงครับ
ใช่
นะครับ ไหนมือเปื่อยไปใส่ถุงมือยางมาโอ้โหนี่นะฮะ
ไม่เปื่อย
นะครับโอ้โหนี่เป็นจิตอาสานะฮะ
มันเปื่อยแป๊บเดียว มันเปื่อยแป๊บเดียว
ไป ช่วยในการฉีด <coughs> ครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งรอคณะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะขั้นตอนก็คือนะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อน พอมาถึงปุ๊บนะครับ
โอเคทุกคนครบแล้ว
เราก็เอากระเป๋ามา drop ตรงนี้นี่มา drop ตรงนี้นี่ มา drop ตรงนี้ พอ drop เสร็จปุ๊บ ทาง Dive Venture เนี่ยเนี่ยครูบอสจะ
ยก
แบกไปเอง แบกไปเอง
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เขามีรถเข็นเดี๋ยวครูเบิร์ตก็จะเข็นไป
เอาขึ้นรถเข็นไป
คือเขาก็ ว่างๆเขาก็มารับจ้างเข็นรถนะวันละ100นะครับวันละ100นะครับ โดนหักหัวคิวไป50 บาท นะครับนี่ไม่ต้องห่วงเพราะนั้น
ไปเลยครับพี่
ไอ้ยังไงเราก็เดินไปอ่ะนี่ไป โอ้โหตามมาเลยครับ follow follow ไป
ขอนับจำนวนก่อนนะฮะ
นี่นับจำนวนกันนะครับช่วงโควิดนี่เขาจะตรวจกันเข้มข้นเลย ไปนับ ต่อแถวเลยเรียงหนึ่งเลยเรียงหนึ่งเลย นะครับ เดี๋ยวจะไปจนจากคนจีนเชิญเลยครับเชิญเลย ครับไป ตอนนี้เรารับคณะกันไม่เยอะนะครับเรารับคณะเล็กๆนะครับ เรารับคณะกันประมาณแค่15 คนเท่านั้น เราก็เดินไปผ่าน การคัดกรอง นะครับไม่ได้คัดฉาบนะคัดกรอง นะครับ โอเคอันนั้นจะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับให้เจ้าหน้าที่เขา ปฏิบัติตามหน้าที่แป๊บหนึ่ง ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นทางไดเวนเจอร์ครับหรือทางผมก็ได้คอมเมนต์ถามมา นี่ครับ ครับผม
จับไม่ได้หมด
ไม่ได้ครับ
อย่าไปจับมัน
ตรงนี้เราก็ มีการคัดกรองเล็กน้อยนะฮะ อ๋อนี่ช่วงนี้ นะครับช่วงนี้เขาก็ต้องมีนี่ จุดคัดกรองนะฮะ นี่ต้องร่วมมือกันนะครับตอนนี้ ต้องร่วมมือกันอย่างนี้นะฮะนี่ สแกนนะฮะ สแกน เผื่อเป็นพวก ลี้ภัยมาหรือเปล่า แล้วเข้าไป เอาให้หน้าอยู่ในกรอบโอ้คนนี้หน้าบานนะ
เอาแว่นออกมันสะท้อนออก
หน้ามันใหญ่นะฮะ ไป นะครับ เทคนิคคือใครมีแว่นก็ถอดออกหน่อย แว่นมันจะสะท้อน แว่นนะครับมันก็เลยไปไม่ได้เดี๋ยวผมให้เขาดูก่อน ไปได้เลยครับหน้าตาเหมือนคน ผ่านไม่ได้ โอเค ไป เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ
เดินดีกว่า
ครับอันเป็น
รอรถมอเตอร์ไซค์นะเจ๊
สำหรับ เรามาพัทยาเนี่ยครับ สายดำน้ำพัทยาตั้งแต่อดีตการก็จะรู้ดีว่า ทางเดินโคตรไกลนะฮะโคตรไกลแต่ใครที่โตมาจากพัทยา
นี่เป็นล่ามภาษามือนะ
นี่รามภาษามือฮะ พยายามไปจะบอกว่าไม่ต้องพยายามบอกว่าร้อนชิบหาย นะครับร้อนร้อน ก็นี่โอ้นี่พวกที่โตมาจากพัทยาเขาจะอย่างนี้นี่เขารู้เลย นะฮะ นี่เห็นไหมเขารู้เลยเขาจะเตรียมร่มเตรียมอะไรมาเพราะแดดมันร้อน คือแต่ก่อนทำไมเขาถึงรู้คนนี้เขาจะเป็นแบบแต่ก่อนเขาทำงานอยู่แถวนี้ถ่ายรูปคนจีนแล้วก็แปะรูปลงจาน นะครับนี่เขารู้เนี่ยเขาถ่ายรูปลงจาน นะครับแล้วก็นู่นนี่นั่น
ถ้าคนไม่อุดหนุนจานก็ฉีก็รูปออก
ก มันไอ้ตรงเมื่อกี้มันจะสแกนออกไม่ได้
อ๋อ
นะครับสแกนออกไม่ได้แต่ว่าพวกเราอยู่ทับละมุประจำนะ เวลาเขาเดินไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทับละมุเนี่ยถ้าคนไทยก็เดินไปเลยแต่พอจีนมาปุ๊บเขาจะปิดรั้วสังเกตดีๆนะ เขาจะปิดรั้วแล้วก็ให้เข้ารูเล็ก
เพื่อให้เดินผ่านจาน
ๆเดินผ่านแล้วถ่ายรูปจานใครไม่ถ่ายรูปนะป๋าเบิร์ดนะสังเกตป๋าเบิร์ดจะดักไว้ อยู่ท่าเรือป๋าเบิร์ดคงไม่ดูคลิปกูแน่เลยดูไปเดี๋ยวไม่ให้กูเข้าท่าเรือแน่ นี่นะครับก็จะ มา ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้เราใส่แมสกันก็ปิดหน้าได้ใครโดดงานมาใครหนีราชการอะไรมาก็ไม่มีใครรู้ นะ ครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนี่นะฮะ บอกแล้วว่ามันไกลและร้อน แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มีนักท่องเที่ยว ก็เดินสบาย
แต่เมฆสวยมากเลยวันเนี้ย
ครับสำหรับวันนี้หัวอากาศฟ้าใส พัทยาฟ้าใสแดดดี
อยู่แคลิฟอร์เนีย
โอ้โห ผมไม่รู้อะไม่เคยไป นะฮะ
โรไง
ผมแต่ก่อนผม
แคลิฟอร์เนียมากี่
ไปโพสต์นะโอ้โหบรรยากาศเหมือนอยู่ซานฟรานเพื่อนถามมึงเคยไปเหรอ บอกไม่เคยไปเท่านั้นแหละครับก็หลังจากนั้นไม่กล้าเลย อ่ะสายพัทยานะฮะใครที่ดำน้ำพัทยา พวกเก่าๆโบราณมาไปทางนู้นจะเห็นเรือ ตรงหน้าป้ายนั้นเรือเขียวๆเขาเรียกท่าขยะ ส่วนใหญ่ก็นะครับพวก เก่าๆเราจะไปขึ้นเรือตรงนั้นนะครับปีนข้ามกองขยะไปก็ไม่ต้องเดินไกลนะฮะ โอเควันนี้ เรารีวิวแบบไลฟ์รีวิวไปเลยจะได้รู้ว่าโอ้โหมันขนาดไหน มีคนชรา มีคนชราอยู่ สูงวัยอยู่คนหนึ่ง ก็เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งวันนี้เรือที่ใช้ชื่อ Scuba Grace Scuba Grace นะครับ เป็นเรือ ที่มาบริหารใหม่โดย Dive Venture Dive Venture ก็คือใคร Dive Venture ก็คือ Authorized Dealer ของแบรนด์ดังๆ ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Shark Skin นะครับ OMS Hoylus Aquatec Poseidon นะครับ X Deep ที่พูดมาทั้งหมดผมมีขายนะ อุตส่าห์โฆษณาตั้งเยอะ นะครับ ใครไม่มีใครรู้ว่าผมจริงๆ แล้วคือ top spender ของบรรดาแบรนด์ทั้งหลายนะครับ เพราะว่า โอ้โห ขายกระจาย นะครับ อันนี้เป็นการพิเศษสำหรับวัยรุ่นไปแล้ว อาจารย์กูไปแล้ว อาจารย์หน่อย นะครับ ใคร follow เขาเลยนะฮะ อะไรนะวชิรพิมพ์อะไรเนี่ย ไม่อร่อยหน่อยไม่แดก เพราะฉะนั้นร้านไหนไม่อร่อย อย่าให้ไปให้แกแดก แกด่าชิบหายนะ <laughs> นะครับมันจะทำให้ ร้านคุณดังภายในพริบตาเลยนะฮะสำหรับอาจารย์หน่อย นะครับ วันนี้ก็มีข้างหน้าจะเป็นพี่ต้อมพี่แยมนะฮะวันนี้เขามาคนเดียวเพื่อนเขาหนีไปเรียนเทคไดหมดแล้ว นะครับ วันก่อนเจอ อันนะชีน่านะฮะอยู่กลางซิมิลันเลย มาโบกไม้ผม
ไหนคะใต้น้
อยู่บนเรือมันตะโกนแวกแวกแวกใครวะเรียกเรา ไอเราก็พยายามหลบอยู่นะก็โจทย์เยอะ อ๋อ
ทริปนั้นมีแยมไม่ได้ไปอยู่คนเดียว เพราะว่าช่วงนั้นงาน
เออ นั่นแหละ เห็นซีน่าไปเรือรู้สึกจะเรือบุญนาคนะ ไปเรือบุญนาค มาแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนี่ คือเดินมาตั้งนานแม่งเพิ่งจะมาถึงท่าที่หนึ่งคือท่า A ผมบอกไว้เลยท่า A นี่เป็นเรือที่ไปเกาะล้านไปอะไร แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ นะครับ ทั้งหมดมันมีอยู่ A B C D E ครับ นี่เดินมาประมาณ 10 นาทีถึง A ของเราอยู่ E ฮะ สบายใจได้
สองคนนะครับพี่กบครับ
ฮะ
มี VIP ได้สองคนนะฮะ
ได้ก็พอแล้วฮะ พอแล้ว คนชรา นะครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารไปเกาะล้านแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่
แต่น่าจะเป็นเรือข้ามไปหัวหินนะครับ
หัวหินนะก็ปิดนะฮะ
ขึ้นไหมฮะ
เรือใหญ่รอย่อนวันรอย่อนทูเป็นบริการเฟอร์รี่ ข้ามฟากไปหัวหินนะครับ ซึ่งหลังจากเปิดมาได้สักพัก ยังได้ข่าวมานี่ผมไม่เคยนั่ง มีโอกาสไปรีวิวนะฮะ ว่า เขา เหมือนยังไม่ ได้ถึงจุดที่เป้าหมาย โอ้โหนี่เดิน นะครับไลฟ์รีวิวเดินกันสดๆเลยนะ เดินกันสดๆเลย ป้ายนี่ป้ายพัทยาฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับวันที่ผม มา ฟันไดกลุ่มเล็กๆนะฮะคือว่าตั้งใจรีวิวเลย ก็จะมาถ่ายใหม่แบบ ตัดต่อสวยๆอันนี้เอาเป็นไลฟ์ไปก่อน นะครับ ใครที่มาตามพัทยาบ่อยๆจะรู้ว่า เรือสกูบ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายสุดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เข้ามาเพราะแต่ก่อนจีนเยอะเอาจีนก่อน นี่อันนี้เป็นเรือ คัตมารัน นะครับข้ามฟาก นะครับตัดจาก พัทยา ไปชุมไม่ใช่ พัทยาไปหัวหิน ซึ่งปกติถ้าเราขับรถก็ประมาณ6ชั่วโมงถ้านั่งเรือนี้ก็ประมาณ1ชั่วโมง พัทยาหัวหินนะมองออกไป ทาง จากตะวันออกมองไปตะวันตกนะครับระยะทางก็ไม่เกิน100กิโลเท่านั้นเอง <coughs> นะครับไปเรื่อยๆนะฮะอย่าเพิ่งท้อนะฮะ <coughs> อย่าเพิ่งท้อ <coughs> ครับอันนี้เราก็จะเป็น แก๊งนะฮะแก๊งสาวสาว หน้าตาคุ้นๆแก๊งนี้คือแก๊งน้ำส้ม แก๊งน้ำส้มลวงโลก ในที่สุดเราก็มาถึง E แล้ว นะฮะ E โอ้โหยังอีกยาวไกล มาแล้วครับ นี่ครับ Scuba Grace เดี๋ยวเราลงไปถ่ายใกล้ๆดู เป็นเรือซึ่ง มา รีโนเวทใหม่ นี่นะครับ Scuba Grace อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูกัน <coughs> ครับ ดูเรือดีกว่าดูเรือ โอ้โหนี่ฮะโอ้โหนะฮะเด็กเรือเป็นทั้งผู้จัดการการตลาดเป็นทั้ง ครู ผู้จัดการเรือช่างเด็กเรือ ทำครัวด้วยใช่ไหมครับวันนี้ทำด้วยนะฮะ ได้ตามนั้นไป มาแล้วครับ Scuba Grace เฮ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็น
ต้องมาขึ้นรักจากข้างขามนี่ก็ได้ไม่เกะกะเขาแล้ว
มาแล้ววิธีการขึ้นเรือ นะครับ นี่มาแล้วครับ ปึ๊บ เดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งไปเปิดแอร์ครับ
ไต่ไอ้รองเท้าถอดไหนครับ
เท้าใส่ไปก่อนครับ
รองเท้าเดี๋ยว
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวขยายตรงนี้แล้วค่อยเก็บใส่ใต้โต๊ะนี่
รองเท้าจริง จริงๆเราตั้งใจไว้ให้ใส่ใช่ช่องนี้แต่ตอนนี้
ทีนี้กระเป๋า
อ๋อ
กันใส่เรือออก
ถอดกองไว้ก่อน
ถอดจริงๆถอดเอาไว้ใต้แทงก็ได้ครับ
ใส่ชั้นนี้
นะครับ
ใต้ตรงนั้นก็ได้ครับ
มันมีจริงๆกับปลอมๆเดี๋ยวผมไปเดินตรวจตรงอื่นก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสำรวจก่อนนะครับ
ยาแก้เมาเรือ
ในส่วนเริ่มจากห้องของกัปตันเลย นี่ครับห้องกัปตันจะอยู่ตรงกลาง
น้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับผมหยิบแก้วน้ำแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ
นี่ เดี๋ยวเขาบีบไปเราเดินไปดูรอบเรือก่อนนะฮะอันนี้เราจะเดินมาท้ายเรือ
ยาแก้เมาที่แก้
มาดูห้องน้ำกันเลยฮะ
ยาแก้เมาครับ
โอ้โหอาบน้ำได้ด้วย
นะยังไงครบ15 คนเลยป่ะครับ
อาบน้ำได้ด้วยมีสายฉีดชำระห้องน้ำทำใหม่สะอาดสะอ้าน
ไม่
นะครับมีกระจกแต่งหน้าด้วยนะฮะ
เอาไปก่อนครับ
โอเค ไฟมีกันนี่แหละ
ก็กิน เดี๋ยวผมขอ present รางห้องน้ำหน่อยนะครับ อันนี้
นี่
คือห้องน้ำที่ประตูลื่นที่สุดนะครับ
โอ้โห
คุณลองลูดดูมันลื่นไหม
เอ้ยโอ้โหเพราะฉะนั้นคุณถ้าลืมล็อกเรียบร้อยนะฮะ
เพราะว่านี้รางฮาเฟเล่นะครับเฉพาะรางเนี่ย 18,000ครับ
อ๋อฮัฟเฟเล่ นะครับโอ้โหเห็นไหมเขาเอาเงินไปทำอะไรที่ไม่จำเป็นอย่างเงี้ยลำเนี้ย ไป แล้วส่วนห้องน้ำนี่โอ้โหแม่ครัวครับสวัสดีครับคุณพี่ นะครับสวัสดีนะครับ เรือส่วนท้ายเรืออันนี้เป็นครัวเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เราวันนี้ นะฮะ ก็จะมีอ่างล้างมืออะไรตรงนี้นะครับตรงนี้จะมี step นิดนึง ระวัง นะครับท้ายเรือออกไปเป็น รอยของการดูดบุหรี่อยู่แถวนี้ นะครับ ความจะสูงอันนี้ เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับ นะครับมีถังน้ำมี bean bag นะฮะ โอ้ข้างหลังนี้เป็นโซลาร์เซลล์ นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ นี่นะฮะโอ้โหเรือลำนี้ ถือว่าพัฒนาปรับปรุงมาใช้ได้เลย อ่ะ ข้างบนก็จะเป็นโต๊ะนั่งยาวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ ขึ้นลงบันไดระวังหน่อยนะหันหน้านะฮะหันหน้าเข้าหาตัวบันได
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวให้ลำเล็กไปด้วยเหรอ
นะครับ
ของลำเล็กมันมีแค่ไอ้นั่นไงข้าวกล่องซื้อมา
ร้อน
นั่นแหละฉันบอกว่าของโบ๊ทบอกของลำเล็กหมดประมาณนี้
ก๋วยเตี๋ยวของลูกค้า
เอาเหรอ
เดินมานี่ นะครับ อ่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ ที่วางแท้งนะครับ ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เข้ามาบีฟเรือ นะครับ ที่วางแท้งซ้ายขวาเรือ ทรง ใครเคยไปเกาะช้างนะครับ เกาะช้างจะเป็นเรือทรงนี้นะครับแสดงว่าเรือลำนี้ซื้อมาจากฝั่งระยองกับเกาะช้างแน่นอน เกาะช้างห้องกัปตันจะอยู่ตรงกลาง นะครับ เรือน่าจะเชิดท้ายตัดทรงปริศเนี่ยฮะ แล้วเขาก็จะ เป็นนั่งตรงนี้ ด้านบนก็จะมีข้าวอาหารเช้า
ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรวะนึกว่าข้าวผัดไข่
เอา
นะไม่ให้เสียชื่อเขา
สายเนี้ยล็อกคอมึง
นะครับอันนี้
อันนี้ของกูกบปะคะ
นะ
อันนี้ของกูกบปะคะ
<coughs> ไม่ใช่อันนี้ตัวเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ของเขาจะให้ขมิ้นลองไง
อันนี้จะใช้สายนี้
แต่ขมิ้น มีเมาส์พีซเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอ
ถ้ากากหมดฉันจะไม่ไปขอนะ
นะครับอันนี้ ก็คือลักษณะนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์เซตนะเนี่ยขมิ้นอันนั้นก็คือ อุปกรณ์รองเดี๋ยวอธิบายอันนี้ไป X Deep ด้วยอควาลังอะไรมีหมด นะครับ เรือลำนี้นะครับนอกจากจะเป็นเรือ สำหรับ ดำน้ำฟันไดแล้วก็ยังเป็น try before buy นี่เฮ้ยคุณหันหลังคุณหันหลังขอดูแบรนด์หน่อย เดี๋ยวเราเริ่มจาก ONS กันนะฮะ นะครับมี X Deep นะฮะ Shark Skin Aquatech OTS อันนี้ full face เลยนะ Molecular Analog Ratio โห Electronic นี่ ผมใช้ SMB เขา อ่ะ สำหรับวันนี้นะ <coughs> เอาคร่าวๆก่อน นะครับว่าวันนี้เรามาตรงนี้กันเดี๋ยว <coughs> เที่ยวหน้าผมจะมารีวิวแบบตัดต่อนะให้ชัดเจนวันนี้ผมก็เอาไลฟ์รีวิว เดินไปไกลๆเลยนะครับก็โอเคใครมีคอมเมนต์ถามมานะครับเดี๋ยวมาตอบให้กด Subscribe ไว้เดี๋ยวผมตัดต่อแบบถ่ายอีกรอบนึงตัดต่อดีๆสวยๆจะได้มาดูกันนะครับแล้วก็ใครอยากมาก็ติดต่อไดเวนเจอร์ไปหรือติดต่อผมนี่แหละตอนช่วงนี้นะครับหลังจากที่ซิมิลันปิดซีซั่นผมก็จะมานี้ ทุกสัปดาห์ เดี๋ยวเขาบีบเรือแล้วโอเคครับสวัสดีครับ